จังหวัดนนทบุรีมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่ได้รับความเดือดร้อนด้านการยังชีพในเขตพื้นที่ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่ได้รับความเดือดร้อนด้านการยังชีพในเขตพื้นที่ตำบลท่าอิฐ โดยมีนายปรีดาเชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี และนายกอบต.ท่าอิฐพร้อมด้วยนายกลธรศรีชุมจันทร์ ปลัดอาวุโสรักษาราชการแทนนายอำเภอปากเกร็ด คณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานและลูกจ้างอบต.ท่าอิฐ ร่วมมอบถุงยังชีพช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในด้านการยังชีพที่อาศัยติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณชุมชนมัสยิดท่าอิฐ หมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 10 ตำบลท่าอิฐ จำนวน 1,151 ชุด โดยถุงยังชีพดังกล่าวที่โรงเรียนดารุณอามานท่าอิฐหมู่ที่ 10 ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลท่าอิฐทั้ง 10 หมู่บ้าน จำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบมากกว่า 3,000 ครัวเรือน หลังจากนั้นได้เดินทางตรวจสอบพื้นที่น้ำท่วมบริเวณมัสยิดท่าอิฐ จากประกาศจังหวัดนนทบุรีเรื่องเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย อุทกภัย ในพื้นที่อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ประกาศวันที่ 26 กันยายน 2568 ซึ่งตำบลท่าอิฐอยู่ในเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย อันเนื่องมาจากการเพิ่มปริมาณการระบายน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา ประกอบกับมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ทำให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ซึ่งส่งผลกระทบต่อสาธารณชน และก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลท่าอิฐ ซึ่งสถานการณ์อุทกภัยค่อนข้างหนักเบื้องต้นองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐดำเนินการบรรเทาแก้ไขด้วยการทำเตียงชั่วคราวบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนกว่า 200 เตียง และทำสะพานทางเดินเท้าเพื่อสัญจรและกระสอบทรายประมาณ 100,000 กระสอบ